สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมา ชมวิธีเทคนิคในการกรีดยางนะคะ กรีดยางยังไงให้ออกดีนะคะ แต่ละสวนแต่ละเจ้าเทคนิคการกรีดจะไม่เหมือนกันนะคะ เรามาแบ่งปันกันค่ะ อยู่ไหนนะผู้ร่วมงานของเราอยู่ไหนคะ โอ้ตรงนี้เองชมพร้อมกันเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ นี่จะจิกตรงหัวก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยๆลากมีดมานะคะ จิกตรงท้ายนี้อีกทีนะคะ นี่แล้วก็เปิดทางให้ยางเนี่ยไหลลงมานะคะ
แต่ว่าถ้าใส่เกลือก็ไม่ได้นะมันกรอบมันเป็นหนังมันแค่ตัวเดี๋ยวตอนนั้น
อืม
โลกนี้แหละยามันสวย
อืม
ถ้าเราไปเอาลงก็ยังไม่สวยหรอกมันเป็นหนังไง
โอ้โห ไหลดีมาก
ถ้าเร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 าพลาดในในใน ในถ้วยนี่จะยังไม่สวย เราต้องเอาลง
ถ้าพักในถ้วยนะคะ ยางไม่สวยนะคะ
ไม่สวย
คือต้องเอายางลงนะคะ ลงก็คือลงประมาณนี้ แต่ว่าในขณะเดียวกันยางที่เราลงนี้ก็คือต้องแข็งด้วยนะคะ ถ้ายางเราไม่แข็งแล้ววางลงกับดินเนี่ย ดินมันก็จะดูดน้ำหนักเราไปนะคะ
ในขณะสองมิจริงมิแรกเราที่สองนี่แหละมันจะแข็ง มิที่สามมิที่
ไหลดีมาก ตุ๊ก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 เลยนะคะ
<laughs> ได้ป่านะกรีดมาก
วันพุธที่ที่เจ้มารอบนั้นก็มาเดินดูนั่นน่ะ
นี่แหละเรากรีดเวลาฝนตกเราก็ดูฝน
อืม
แต่ตกไม่เยอะที่นะ
เกณฑ์นะ ถือว่าไอเซเนี่ยปรมาจารย์แล้วนะ <laughs> ยังเข้าแกน
ถ่ายเยอะเกินนะเจ๊ ถ่ายยังแค่ใช้
อันนี้ลวดมันแน่นนะคะ ขยายลวดให้มันหลวมหน่อยนึง จิกหัวลากมา แล้วก็จิกตรงนี้อีกครั้ง เอ้ย ยางก็จะลงมาแบบนี้นะคะ นี่ยางลงถ้วยเลย ดูลักษณะของคนที่ยืนนะคะ ไม่ใช่ดูแต่มีดอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ ควักยางวางไว้ก่อน ยางที่วางไว้นี้ว่าสามมีด นี้ยางไม่เต็มนะคะ ควักไว้ริมๆก่อน เพื่อที่เราจะปั้นเป็นก้อนนั่นเองนะคะ นั่น ถ้ายางเต็มก็จะวางลงประมาณนี้นะคะ ก็มากรีดใหม่ กรีดใหม่ จำได้แม่นคือจิกหัวกับจิกท้าย ต้นนี้ไหลไหมไหลอยู่เนาะ
ลายตัวนี้ใกล้จะเต็งนะจ๊ะ
อืม ตุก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 เลย
ก็กิโลกว่าแล้วก็ต้องปั้งอีกก้อนหนึ่ง
อ่า นะ อ่าถ้าใส่ถ้วยไว้แบบนี้คือยังไม่เต็มนะคะ อันนี้เตรียม เอาลงอีก เอาน้ำยายางลงเพิ่มอีกให้ก้อนมันโตกว่านี้ ค่อยควักมาไว้ตรงพื้นดิน แล้วก็อย่าลืมไปซื้อน้ำกรดด้วยเนอะ
นี่ใส่กรีดแล้วก็ออกไปร้องไห้ไปกินน้ำกรด
เออ
เมื่อวานนี้